ว่ามีโปรเจกต์ใหม่ไหนเล่าให้ฟังหน่อยเป็นยังไงคะ
โปรเจกต์ใหม่ค่ะ เปิดค่ายเพลงเองค่ะ ชื่อค่ายเพลงว่ามหาสมบัติเรคคอร์ดค่ะ ก็จะแบบว่าออกแบบว่าแนวสนุกสนานเฮฮาแล้วก็ลูกทุ่งอินดี้ออกแบบว่าแบบอีสานอินดี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ก็ออกมาจากให้วัยรุ่น เอามาให้วัยรุ่นฟังกันค่ะ แล้วก็ตอนนี้เป็นผู้บริหารค่ายเพลงอยู่ค่าย M2K Entertainment แล้วก็วันนี้พาศิลปินเบอร์แรกของค่ายมาด้วยค่ะ
ค่ะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีค่ะ คิวคิวอิงอันจากค่าย M2K Entertainment ค่ะ
ค่ะพี่
เข้ามาหน่อยลูก
ค่ะพี่ค่ะ ยังไงคะถึงเปลี่ยนแนวมาเป็นสายโจ๊กได้คะ
อะไรนะ
ทำไมถึงเปลี่ยนแนวมาเป็นสาย
ทำยังไงถึง เปลี่ยนมาเป็นสายโจ๊กคะจากที่แบบฟังสบายสบายอะไรอย่างนี้
ก็อยากจะแบบว่าคึกคักเฮฮาแบบว่า เอาง่ายๆอยากออกคอนเสิร์ตอยากไปเที่ยวต่างจังหวัด
อ่า อ่า
ไม่ได้ออกคอนเสิร์ตต่างจังหวัดบ่อยๆอยากออกบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ามันว่างเกินหรือยังไงคะ
มันไม่ได้ว่างหรอกแต่ว่า มันเรียกว่าอะไรอ่ะ
อ่า
มันสนอง need ตัวเองตอนสมัยนู้นมันไม่ได้ทำ
อ่า อ่า
ตามใจคราวนี้ก็อยากทำตามใจตัวเองบ้าง
อ่าแต่คือแบบด้วยรุ่น ช่วงอายุ <laughs> พี่อินช่วงนี้คือแบบหลายคนที่แบบว่าค่อนข้างจะแบบอยู่นิ่งๆแบบ stable อะไรพวกนี้
ไม่เห็นมีใครนิ่งสักคนหนึ่ง
น้อง
ใครไหนพูดไหนพูดรุ่นยุค 90 มาดิว่าใครนิ่งไหนพูดดิ
เออ
ดูพี่อ่ำดิเนี่ย
เออ
นั่นนิ่งไว้นั่นน่ะ
อ่า
ไม่มีนิ่งกันน่ะ
ไม่นิ่งแล้ว
เราก็เป็น Gen Y เนาะ
เจน Y ไหน
กลับมาคือแบบกลับมาทวงบัลลังก์ใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทวงบัลลังก์หรอกเพราะว่าเขาเรียกว่าอะไรนะเผื่อใครคิดถึงเสียงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแล้วลูกสาวล่ะคะ
ลูกสาวตอนนี้ลูกสาวออกซิงเกิลใหม่
อ่า
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า Easy Line
Easy Line
อ่ามันยังไงมันยังไง
คนละเรื่องเลยนะ
มันยังไง
ก็เป็นโจทย์จากครูอินนะคะ เพราะว่าครูอินแบบว่าบอกว่าขอเพลงเร็วที่สามารถเต้นได้คิวก็แบบว่าลองเขียนแนวนี้ดู
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นแนวใหม่คิวก็
อ่า
ก็พยายามมากๆที่จะทำให้มันออกมาดีค่ะคิวก็แบบฟังเพลงแนวนี้เยอะๆมากๆเลย เพื่อที่จะได้แต่งเพลงแนวนี้ออกมาได้ค่ะคิวก็อยากให้ทุกคนไปฟังกันเยอะๆนะคะ ชื่อเพลงว่า Easy Line ค่ะ ปล่อยไปทุก
อ่า
streaming platform แล้วค่ะ
เต้นแข่งกับแม่เลยไหมคะ
เล่นแข่งกับแม่ไหม
โอ้ย อันนี้ก็แอบมีเต้นด้วยนะคะแบบว่าเราก็เต้นแข่งกันอยู่ใช่
อ่า
เพลงนี้ก็คือหนักหน่วงว่าสองเพลงที่แล้วก็คือช้า
ใช่ค่ะ เพลงนี้ก็แบบ upbeat ขึ้นมาค่ะฟังง่ายขึ้นค่ะ
อ่า แม่ลองเต้นหรือยังคะแม่
พี่อินสู้ไหม battle ไหม
ครูอีลองเต้นเพลงของลูกศิษย์ยังคะ
พี่อิน
เดี๋ยววันนี้มาเดินพรมแดงให้รักษาภาพพจน์นิดนึง
เอาเหรอ
เออ
ต้องแบบมีแอบเรียบร้อยนิดนึงอะไรอย่างงี้
อ่า
นึกว่าจะได้เห็นพี่ battle ในแบบ
อ่า
อ้าวไม่แน่นะไม่แน่นะก็อาจจะทำแบบว่าเพราะว่าเขาเป็นเด็กอินเตอร์ใช่ไหมเราก็สายฮาอาจจะทำแบบ
ไหม battle กันใน TikTok
ผสมกันให้มันแบบว่าสนุกสนานเฮฮาไม่นิ่งยังยืนยัน 90 ไม่มีใครนิ่ง
ไม่นิ่งหรอก เออแล้วงานอื่นๆของพี่อินเราจะได้เห็นไหมครับแบบว่า ออกซิงเกิลหรือ part ของการแสดง
ก็เดี๋ยวว่าจะออกซิงเกิลอีกสักเพลงหนึ่งค่ะ อาจจะออกเพลงหนึ่งคราวนี้อาจจะนิ่งแล้ว
อ่าอ่าอ่า
อาจจะเกษียณตัวเอง <laughs> ขอสนองนิดความอยาก
อ่า
ในการทำเพลงของตัวเองก่อน
อ่าแล้วช่วงนี้นะคะงานเข้ามาเยอะไหมคะหลังจากที่ปล่อยเพลงไป
ไปกับพี่ไทยธนาวุฒิค่ะ
อ่า
กับพี่แช่มบ่อยออกรายการก็บ่อยแล้วก็ไปคอนเสิร์ตก็บ่อยอย่างเงี้ย
ก็ฝาก
ลูกสาว
ค่ะ
ทั้งทำงานด้วยทั้งเรียนด้วยยังไงลูกแบ่งเวลายังไง
อ๋อคิวก็เลือกหาแบบวิธีอะไรก็ได้ที่มันจะทำให้มันแบบว่าคิวสามารถทำงานที่ตัวเองรักไปด้วยก็คือการเขียนเพลงแต่งเพลงเนาะ
นะคะ
คิวก็เลือกที่จะแบบ feel สอบเทียบค่ะได้วุฒิ GED ก็เลยแบบ skip ขั้นเลยแบบว่าจบม.6 ก่อนเพื่อนก็เลยเอาเวลา2ปีเนี้ยค่ะมาเขียนเพลงแล้วมาแต่งเพลงใช่
จะเขียนเพลงเองอะไรเองเรามองวงการ
ใช่ค่ะ
T-Pop ยังไงตอนนี้เพราะว่ามันกำลังโตเลยทีเดียว
โอ้โฮทุกคนมีฝีมือมากๆศิลปินทุกคนคือแบบว่า professional ทุกคนมีของทุกคนแบบเก่งมากๆค่ะคิวก็รู้สึกว่าแบบ T-pop ของเราไม่แพ้ชาติไหนแน่นอนเก่งมากๆ
แล้วเรา up skill แบบไปแบบว่าให้เราเฉิดฉายยังไงบ้างคะ
ก็คิวก็พยายามเป็นตัวเองให้มากที่สุดใช่เพราะว่าการที่แบบว่าสำหรับคิวนะคิวชอบแนวไหนคิวก็พยายามจะเขียนแนวนั้นให้ออกมาได้ดีค่ะแล้วก็คิวก็พยายามหาแนวใหม่ๆตลอดใช่ค่ะ
ต้องถามฝั่งว่าเด็กคนนี้ดื้อไหม
เด็กเด็กคนนี้ดื้อไหมคะ
ดื้อค่ะเป็นเรื่องธรรมชาติ
ไม่คิดเลยเหรอ
ไม่
เป็นไม่ต้องคิดเป็นธรรมชาติของเจนนี้เขาเรียกเจนอะไรเจนซี เขาจะมีความคิดเป็นของตัวเองมีโลกส่วนตัวแล้วก็มีความรู้เขาจะเก็บเกี่ยวความรู้ของเขาอะไรเงี้ยถ้าเขาคิดว่าเขาคิดมาดีแล้วศึกษามาดีแล้ว
อ่ะ
เราจะไปเถียงอะไรเขาให้เขาทำตามที่เราอยากได้ไม่ได้ เราจะต้องมีเหตุผลที่ดีไปคุยกับเด็กเจนนี้
อ่ะ ให้ฝาก
เขาเรียกว่าดื้อแบบมีเหตุผล
อ่ะโอเคพี่กินฝากเพลงฝากผลงานนิดนึงค่ะ
ให้พี่อินฝากเลยครับ
ฝากค่ะฝากค่าย M2K Entertainment นะคะแล้วก็ตอนนี้มี1ศิลปินแล้วเดี๋ยวจะมีตามมาอีกหลายๆศิลปินนะคะแล้วก็ฝากค่ายมหาสมบัติเรคคอร์ด ด้วยค่ะ
อ่ะคิวฝากเพลงตัวเอง
เดี๋ยวจะมีลูกทุ่งมาเพิ่มค่ะ
อ่ะคิวฝากค่ะ
เย้ค่ะก็สำหรับ QQ นะคะคิวเพิ่งปล่อยเพลงใหม่ที่จะไปอยู่ในอัลบั้มEP อัลบั้มของ QQ ก็รอติดตามได้เลยค่ะ ชื่อว่า Easy Line แล้วก็ก่อนหน้านี้มี Secret Love ไปแล้ว แล้วก็มี No Time ไปด้วย แล้วก็ใครที่อยากจะฟังนะคะ ฟังได้ทุก streaming platform เลยค่ะ แล้วก็ใครที่อยากจะไปชม MV นะคะ ชมได้ที่ช่อง M2K Entertainment ค่ะ
Entertainment
แล้วก็ใครที่อยากจะติดตาม QQ นะคะ ติดตามได้ที่ QQ_INGAQQ อิงอันทุก social platform ค่ะ
ยูคิ underscore เย้
โอเคขอบคุณค่ะ
ขย่งสะเมื่อยเลย
ถ่ายรูปค่ะพี่อินอีกนิดนึงอึ๊บอีกนิดนึงถ่ายรูปก่อน
ขย่งสะเมื่อยเลยหนึ่งสองฮึบ
insert ค่ะ หนึ่งหนึ่งสองอึ๊บ
นี่ให้พี่อินมาฝั่งนี้ได้ไหมเออ เออ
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 เอาขอกล้องนี้ก่อนนะ
ก็ร้องได้
ขอบคุณครับกล้องอื่นได้เลย
ค่ะชัดเจนค่ะพี่
ก็ยังต้อง